หลังจากในซีซั่นที่แล้ว Holloway ถูกเรียกติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2030 ซึ่งบอลโลกครั้งแรกของ Holloway อังกฤษก็จบไปอันดับที่ 3 พอหลังจากจบฟุตบอลโลก Holloway ก็ได้ตัดสินใจย้ายทีมไปยังโอลิมปิกลียงทีมในลีกฝรั่งเศสเช่นเดิม เพื่อที่เขาจะหาความท้าทายใหม่ๆ และก็โอกาสประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งที่มากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะย้ายมาแฟนของตูลูสก็มาอำลาและก็เคารพในการตัดสินใจของ Holloway นะครับ พวกเขาก็อวยพรให้ Holloway ประสบความสำเร็จในอาชีพต่อไป และก่อนที่ Holloway จะโกนหัว Holloway ก็ได้เป็นสปอนเซอร์โปรโมท Energy Drink ด้วยนะ มีงานเข้าแบบนี้สงสัยจะเริ่มมีชื่อเสียงพอสมควรแล้ว มาเรามาอยู่กับปัจจุบันนะตอนนี้กันดีกว่า กับทีมโอลิมปิกลียง หลังจากที่ผ่านไปแล้ว 5 ซีซั่น ตอนนี้ Holloway ก็อายุ 21 ปีแล้ว และก็ overall จากเดิมของ Holloway อยู่ที่ 77 ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 84 ในวัยเพียง 21 ปีก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับนักเตะของโอลิมปิกลียงกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้จักใครสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะ นักเตะในลีกฝรั่งเศส คนที่ผมพอรู้จักแล้วก็เป็นคนสำคัญในทีมก็จะมีเป็นเซเมนโยนะ มาอยู่โอลิมปิกลียงด้วยนะครับ มีเป็นไทเลอร์มอร์ตัน แล้วก็มีมานกาล่า คนนี้เหมือนจะเคยอยู่กับทางเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์ด้วย เอาจริงๆผมก็รู้จักอยู่แค่ 3 คนนี้นะ ไม่ค่อยได้ดูลีกเอิงด้วยนะครับ เลยไม่ค่อยรู้จักใครสักเท่าไหร่ ซึ่งปีนี้ก็ไม่ได้มีเตะ pre-season เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา มันก็อาจจะเป็นบอลโลกเพิ่งจบไปด้วยนะ เวลามันก็อาจจะทับกับ pre-season อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ทำให้ Holloway ไม่ได้เล่นร่วมกับทีมเลยนะครับ หลังจากที่ย้ายมา ครั้งแรกที่จะได้เล่นร่วมกับทีมก็จะเป็นบอลลีกเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าขากันดีหรือเปล่านะครับกับเพื่อนร่วมทีม แต่เรื่องปรับตัวก็ไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราอยู่ลีกเอิงมาทั้งหมด 3 ปีแล้ว งั้นเรามาลุยเกมแรกของลีกกันเลยดีกว่า เป็นเกมกับทางเลออาฟซึ่งเกมนี้ลียงไปเยือน Holloway ก็ได้มาเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะ งั้นไปลุยเกมแรกของ Holloway กับโอลิมปิกลียงกันเลย เริ่มมาในเกมนี้โอลิมปิกลียงดันโดนยิงขึ้นนำก่อนซะงั้น หลังจากนั้น Holloway ก็พยายามจะยิงประตูแรกของเขาให้ได้ แต่ลูกนี้ยังไม่ดีพอที่จะเป็นประตู ต่อมา Holloway อยู่ดีก็ได้หลุดขึ้นมาเฉยเลย แล้วก็ได้ซัดประตูแรกให้กับโอลิมปิกลียงไป เป็นลูกตีเสมอในเกมนี้ ปีนี้เกมแรกก็มาแล้วนะ Holloway และจากนั้นโอลิมปิกลียงก็มาขึ้นนำจนได้ ลูกนี้ต่อบอลกันสวยนะครับลียงขึ้นนำมาเป็น2-1แล้ว และสุดท้ายเซเมนโยก็มายิงลูกปิดเกมทำให้โอลิมปิกลียงเอาชนะเลออาฟมาได้ที่3-1 เก็บ 3 แต้มไปในเกมแรกของลีก แถม Holloway ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะดีเลย ยิงไป 1 ประตู จากนั้น Holloway ก็ลงสนามแล้วก็ทำประตูเรื่อยมา แถมมีไปยิงทีมเก่าอย่างตูลูสด้วยนะ ยิงไปถึง 2 ลูกเลยนะครับ แล้วดีใจเต็มที่ซะด้วย เอาจริงมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับ แต่ว่าตูลูสก็เป็นทีมที่ปลุกปั้น Holloway มา ในตอนที่ไม่มีใครสนใจในตัว Holloway เลยนะ ก็มีตูลูสนี่แหละที่ให้โอกาสเขามาแสดงฝีเท้า แต่ก็ดีใจซะเต็มที่เลย ซึ่งในปีนี้นะครับบอลทีมชาติ Holloway ก็ได้มีเตะบอลยูโรในรอบ qualify ซึ่งเอาจริงๆ อังกฤษก็น่าจะได้เข้ารอบอยู่แล้วนะ ไม่น่าจะตกรอบไปตั้งแต่รอบ qualify หรอกนะครับ ผมคิดว่าแต่ก็ต้องทำอันดับดีๆไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไปเล่นบอลยูโรในปีหน้า มาในแมตช์แรกกันดีกว่านะครับ อังกฤษเจอกับสวีเดน ในเกมนี้ Holloway จัดไป1แอสซิสต์แต่ว่าเกมนี้อังกฤษได้พ่ายแพ้กับสวีเดนไปนะครับ3-1 มาในเกมที่2นะครับเจอกับเวลส์เกมนี้ Holloway ยิงไปถึง3ประตูเลยจัดแฮตทริกไปเลยในเกมนี้แฮตทริกแรกของปีคือไม่กะจะแบ่งไปยิงสวีเดนบ้างเลยนะเจอกับสวีเดนนี่ไม่ยิงสักลูกเลยซึ่งนี่ก็คือตารางคะแนนตอนนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอันดับเท่าไหร่เข้าบ้างนะแต่ก็อยู่บนๆไว้ก่อนแล้วกัน และตอนนี้ก็เป็นช่วงการจับฉลากโปรแกรมเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งโอลิมปิกลียงเขาได้มาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับปีนี้และนี่มันก็จะเป็นครั้งแรกของ Holloway ด้วยนะสำหรับบอลยุโรปซึ่งผลการจับฉลากก็เป็นตามนี้เลยนะครับเป็นตารางการแข่งขันที่โอลิมปิกลียงจะต้องเจอในปีนี้นะก็จะมีทีมใหญ่ๆอย่างดอร์ทมุนด์นะครับแอตเลติโกมาดริดกับเชลซีก็มารอดูกันนะครับว่า Holloway จะพาโอลิมปิกลียงเข้าไปได้ถึงรอบไหนใน UCL ปีนี้แล้วหลังจากจับฉลากเสร็จนะครับ Holloway อยู่ดีๆก็เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นเองเฉยเลยนะเจ็บหลังจากจ่ายบอลออกไปผลการตรวจออกมาคือกล้ามเนื้อต้นขาหน้าน่าจะมีอาการตึงหรือฉีกขาดทำให้ Holloway ต้องพักรักษาตัวไปทั้งหมด1เดือนและคือแมตช์ต่อไปก็จะเป็น UCL แล้วนะเจอกับโรม่าแต่ Holloway ดันเจ็บไปก่อนซะงั้น หลังจากผ่านมาได้1เดือน Holloway ก็เริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้และแมตช์แรกหลังจากหายเจ็บมาเป็นเกมทีมชาติเลยนะครับอังกฤษเจอกับทางเนเธอร์แลนด์เกมนี้ Holloway ก็ทำอะไรไม่ได้นะจนโดนเปลี่ยนตัวออกหายเจ็บมาก็เหมือนฟอร์มจะ drop ลงไปเลยแต่เกมนี้อังกฤษก็ยังเอาชนะมาได้เก็บ3แต้มไปและในเกมต่อมา Holloway ก็จะได้เจอกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นเกมยุโรปครั้งแรกของเขาเลยนะมาเรามาดูฟอร์มของ Holloway กันหลังจากที่หายเจ็บมาและได้เล่นบอลยุโรปครั้งแรกจะเป็นยังไงซึ่งเข้ามาในช่วงครึ่งแรกนะครับ Holloway ก็ทำประตูได้เลยนะทำให้โอลิมปิกลียงขึ้นนำไปก่อนลูกแรกของ Holloway ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มาไวเลยแต่พอเข้ามาในครึ่งหลังเกียวคิเลสก็มายิงตีเสมอให้กับดอร์ทมุนด์เป็น1-1จบเกมนี้ลียงเสมอกับดอร์ทมุนด์ไปแบ่งกันไปคนละแต้มก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่จากนั้นก็เตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมลีกแล้วก็บอลทีมชาติมาเรื่อยๆนะจนมาถึงเกมที่ Holloway รอคอยนั่นก็คือบอลลีกที่ต้องเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองในเกมนี้ Holloway ค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าลียงจะต้องเอาชนะปารีสมาให้ได้ถึงไม่เป็นอย่างนั้นอย่างน้อย Holloway ก็ขอยิงปารีสให้ได้สักลูกแล้วกันแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการชนะนั่นแหละนะมาเพิ่มโอกาสคว้าแชมป์ลีกในปีนี้แต่พอเริ่มเกมมาโอลิมปิกลียงก็โดนยิงขึ้นนำไปก่อนเลยนะครับโดนก่อนอีกแล้วไม่ว่าจะอยู่ทีมไหน Holloway แต่ซูนักเตะของลียงก็กลับมาตีเสมอได้จากนั้น Holloway ก็ได้โอกาสครั้งแรกในเกมนี้แต่ก็ยังไปติดเซฟไม้ไม่ยองอีกเช่นเคยและเข้ามาในครึ่งหลัง Holloway ก็มาทำประตูแรกใส่ปารีสจนได้และก็เป็นประตูที่ทำให้โอลิมปิกลียงเก็บ3แต้มไปได้จากปารีสนะครับเป้าหมายที่ Holloway พยายามมาเนิ่นนานหลังจากที่ย้ายมาเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสสุดท้ายมันก็สำเร็จจนได้ทำให้ตอนนี้ลียงไล่ตามปารีสอันดับที่1อยู่2แต้มปีนี้โอกาสถึงแชมป์เลยและ Holloway ก็มาได้แฮตทริกแรกกับโอลิมปิกลียงนะครับเป็นเกมบอลถ้วยที่เจอกับทางโอลิมปิกมักเซยนะคือเกมนี้แฮตทริกไม่พอยิงไปถึง5ลูกเลยปีนี้พยายามเอาทุกถ้วยก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะได้ถ้วยไหนบ้างไหมตอนนี้เราก็มาถึง2เกมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเก็บคะแนนกันแล้วซึ่ง2เกมนี้นะครับเกมแรกได้เจอกับทางเชลซี เป็นอันดับ1นะตอนนี้นะส่วนลียงของเราอยู่อันดับที่18เลยต้องพยายามเก็บแต้มมาให้ได้เกมกับทางเชลซีเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไปซึ่งในเกมนี้ลียงมาโดนก่อนเลยนะครับจากทางโคพาเมอร์ยิงขึ้นนำให้เชลซีไปก่อนและก็มาโดนเจ้าเปโดช่วงท้ายเกมอีกหนึ่งลูกทำให้ลียงแพ้ไปในเกมนี้ครองบอลทั้งเกมเชลซีไม่ไหวเลยลียงนะแทบไม่ได้โอกาสทำประตูเลยนะ Holloway ก็แพ้ไปซึ่งความพ่ายแพ้ในครั้งนี้มันทำให้ลียงตกมาอยู่อันดับที่24เลยลำบากแล้วทีนี้คือในเกมต่อไปต้องเจอกับทางแอตเลติโกมาดริดด้วยไงซึ่งแอตแลนด์อยู่อันดับที่12นะครับต้องเก็บ3แต้มมาให้ได้เพื่อการันตีการเข้ารอบต่อไปแต่ถ้าเสมอก็มีโอกาสตกรอบสูงพอสมควรเลยมันก็ขึ้นอยู่กับแมตช์นี้แล้วนะว่าเราจะได้เข้ารอบต่อไปไหมซึ่งเริ่มเกมมานะครับ Holloway ก็ยิงขึ้นนำให้ลียงไปก่อนคือลูกนี้อยู่ดีก็ยิงเข้าเฉยเลยนะครับผมกะว่าจะลองส่องดูเฉยๆนะแต่จะนำก่อนยังไงลียงก็มาโดนฮูเลียนอัลวาเรสยิงตีเสมอจนได้ทำให้สกอร์ตอนนี้อยู่ที่1-1แต่ในครึ่งหลัง Holloway ก็ได้หลุดขึ้นมายิงทำให้ลียงกลับมาขึ้นนำอีกครั้งเอาหน่อยทีมขออย่าโดนก็พอนะตอนนี้แล้วก็ตามนั้นนะโอลิมปิกลียงสามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้ที่2-1เข้าไปสู่รอบเพลย์ออฟในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของปีนี้กว่าจะได้เข้ารอบก็แทบแย่เลยนะซึ่งในรอบเพลย์ออฟนะครับลียงได้มาเจอกับทางโรม่าในเกมแรกลียงได้ไปเยือนเราไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันต่อเลยดีกว่านะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลียงจะสามารถไปถึงรอบไหนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ในเกมนี้นะครับช่วงครึ่งแรกเซเมนโยได้ยิงเข้าไปทำให้ลียงขึ้นนำไปก่อนแถมลูกนี้ Holloway แอสซิสต์อีกด้วยแต่ในครึ่งหลังโรม่าก็ตามมาตีเสมอได้ทำให้เกมแรกในรอบเพลย์ออฟโรม่าเสมอกับลียงไปอยู่ที่1-1เข้ามาสู่เกมที่2ในบ้านของลียงเกมนี้เราอาจจะได้เปรียบหน่อยนะเพราะยังเสมอกันอยู่แถมเล่นในบ้านอีกด้วยแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะต้องทำให้เต็มที่พาทีมชนะเพื่อที่จะได้เข้ารอบต่อไปซึ่งในครึ่งแรก Holloway ก็มายิงขึ้นนำให้ลียงไปก่อนพอเข้ามาในครึ่งหลังนักเตะโรม่าก็ตามมาตีเสมออีกแล้วโอ้โหนำก่อนก็โดนตามตลอดเลยลียงแต่ Holloway ก็มายิงลูกที่2ได้ในเกมนี้ทำให้ลียงกลับมาขึ้นนำอีกครั้งก่อนที่จะหมดเวลาและสุดท้ายก็หมดเวลาไปลียงสามารถเอาชนะโรม่ามาได้และได้เข้าสู่รอบต่อไปมาดีอยู่นะปีนี้บอลยุโรปครั้งแรกของ Holloway ไม่รู้ว่าจะไปถึงแชมป์หรือเปล่านะแต่ก็หวังว่านะครับซึ่งเข้ามาสู่รอบ16ทีมสุดท้ายแล้วลียงรอบนี้ได้มาเจอกับทาง AC มิลานโลโก้ทีมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่า FC26 เขาไม่มีลิขสิทธิ์นะซึ่งเจอกับทาง AC มิลานก็น่าจะยากพอสมควรเลยแต่ก่อนที่เราจะไปเจอมิลานกันเรามีเกมลีกที่เจอกับปารีสครั้งที่2รออยู่ซึ่งในตอนนี้ปารีสเขาอยู่อันดับที่1นะครับส่วนลียงอยู่อันดับที่2ห่างกัน9แต้มเลยเอาตรงๆน่าจะยากพอสมควรเลยนะครับในการคว้าแชมป์บอลลีกปีนี้ถึงเกมนี้จะชนะปารีสมาได้ก็ยังยากอยู่ดีนะครับแต่เกมลีกก็ยังเหลืออีกหลายนัดนะโอกาสก็ยังมีงั้นเราไปลุยเกมกับปารีสครั้งที่2ของปีนี้กันเลยดีกว่าเริ่มเกมมาในครึ่งแรกลียงก็มาโดนนำก่อนอีกแล้วนะครับจากทางควาสเคเลียโดนนำก่อนตลอดเลยแต่ Holloway ก็กลับมายิงตีเสมอได้เราจะต้องไม่แพ้กับปารีสนะมาในครึ่งหลังปารีสก็กลับมาขึ้นนำอีกครั้งและปารีสก็มาได้อีกลูกจากดูเอ และก็มาได้ลูกปิดเกมจากเดมเบเล่เกมนี้ลียงพ่ายแพ้ไปถึง4-1เลยทำให้ตอนนี้ปารีสทิ้งห่างลียงไปอยู่ที่12แต้มแล้วและก็เหลือ9นัดสุดท้ายในลีกโอกาสคว้าแชมป์ในปีนี้ของลียงก็น้อยลงไปอีกนะแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยปีนี้ขอให้ได้สักถ้วยแล้วกันงั้นเรามาลุยกันต่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันเลยดีกว่าเกมแรกในรอบ16ทีมกับทาง AC มิลานซึ่งในเกมแรกลียงเป็นเจ้าบ้านนะครับเกมนี้ต้องพยายามเอาชนะมาให้ได้นะเพื่อที่เกมในบ้าน AC มิลานลียงจะได้ไม่ต้องลำบากอะไรมากพยายามยิงตุนเอาไว้ซึ่งในเกมแรกนะครับ Holloway ยิงขึ้นนำให้ลียงไปก่อนเลยลูกนี้อย่างคมเลยนะและลียงก็มาทิ้งห่างไป2ลูกจากลูกซ้ำของเซเมนโยทำให้เกมนี้จบไปที่2-0ลียงนำห่างอยู่2ลูกในเกมที่2ลียงมาเยือน AC มิลานบ้างคือเราตุนไปแล้ว2ลูกเอาจริงขอแค่เกมนี้รับดีๆก็พองั้นมาลุยกันเลยต้องรักษาสกอร์นี้ไว้ให้ได้ไม่งั้นก็ยิงเพิ่มเพื่อได้เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเข้ามาสู่เกมนะครับลียงโดนก่อนเลยนี่ไงเกมรับดีๆมิลานตามมาแล้วนะแล้วก็มีจังหวะที่ลียงจะกลับมาทิ้งห่าง2ลูกอีกครั้งคือลูกนี้โล่งๆเลยแต่เซเมนโยยิงไปชนเสาซะงั้นแต่แล้ว Holloway ก็มายิงทำประตูได้ก่อนที่จะหมดเวลาครึ่งแรกซึ่งมันทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นนะนำห่างอยู่2ลูกเนี่ยเข้ามาในครึ่งหลังมิลานก็ได้โอกาสยิงแต่ผู้รักษาประตูก็ยังเซฟเอาไว้ได้สุดท้ายในครึ่งหลังก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นนะทำให้โอลิมปิกลียงชนะ AC มิลานมาได้เข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของปีนี้มาไกลเหมือนกันนะลียงแถมเป็นบอลยุโรปครั้งแรกของ Holloway อีกด้วยและนี่นะครับทีมที่ได้เข้ารอบมีกลัดบักนะครับชนะบาเยิร์นมาได้5-3มีเรอัลมาดริดแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดชนะเชลซีมาได้อาร์เซนอลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็สตาร์บุกชนะบาร์ซ่ามา 4-2 โอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยขอเจอสตาร์บุกในรอบต่อไปหน่อยเถอะแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นนาโปลีนะชนะปารีสไปได้สรุปในรอบ8ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลียงได้มาเจอกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผมว่าไม่แย่นะลียงของเราน่าจะสู้ได้งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าเกมกับทางดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านของลียงก่อนนะครับในเกมแรกแล้วลียงก็ต้องพยายามทำประตูตุนไว้อีกเช่นเคยถ้าจำไม่ผิดเหมือนเราจะเคยเสมอกับดอร์ทมุนด์ไปในรอบเก็บคะแนนนะแต่มาครั้งนี้ก็ต้องเอาชนะมาให้ได้แหละเข้ามาในช่วงครึ่งแรกยังไม่ทันได้ตุนสักประตูเลยก็มาโดนแอร์กูแลยิงให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำไปก่อนซะงั้นต่อมาก็มาโดนชุกวูเมกาซัดเข้าไปอีกหนึ่งลูกดอร์ทมุนด์นำลียงอยู่2-0โหนี่มันในบ้านนะเนี่ยโดนไปแล้วถึง2ลูกแต่ Holloway ก็ยังมายิงตีตื้นได้ในบ้านขอชนะหน่อยเถอะไปเยือนจะได้ไม่ต้องลำบากมากเข้ามาในช่วงท้ายเกม Holloway ได้โอกาสดวลกับผู้รักษาประตูแต่ก็ยิงไปติดเซฟแล้วบอลก็ค่อยๆไหลออกหลังไปจากนั้นก็มาได้ลูกเปิดมุม Holloway ก็โขกเต็มเต็มหัวเลยแต่ก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูเซฟเอาไว้ได้ซึ่งมันทำให้เกมแรกลียงแพ้ไป ตามอยู่ 1 ลูกมาในเกมที่ 2 บ้านดอร์ทมุนด์อย่างน้อยเกมนี้ต้องตีเสมอมาให้ได้เพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไปจะไปดวลจุดโทษกันอะไรค่อยว่ากันนะขอตีเสมอให้ได้ก่อนตอนนี้มาในช่วงต้นเกมนะครับ Holloway ได้โอกาสหลุดมาแต่ยังยิงไม่คมพอจากนั้น Holloway ก็มาได้โอกาสอีกครั้งแต่ก็ยังยิงไปติดเซฟและก็จบครึ่งแรกไปลียงยังทำประตูตีเสมอไม่ได้ในครึ่งหลัง Holloway ไปโดนสไลด์บริเวณหัวกะโหลกและก็เป็น Holloway นะครับได้เป็นคนยิงฟรีคิกลูกนี้แต่ว่าก็ยิงไปชนคานลียงยังไม่ได้ประตูตีเสมอหลังจากที่ทำประตูไม่ได้สักที Holloway ก็เลยโดนเปลี่ยนตัวออกไปเลยท้ายเกมนี้จบไปที่0-0ก็ทำให้ลียงตกรอบไปนะครับความผิดของ Holloway เลยนะเกมนี้ได้หลุดมายิงอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้ตกรอบไปไม่เป็นไรครั้งแรกของ Holloway นะทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วแหละ แต่ถึงลียงจะพลาดถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเรายังมีชิงถ้วยกุปเดอฟองนะครับน่าจะอ่านแบบนี้นะเป็นบอลถ้วยของลีกฝรั่งเศสนี่จะเป็นการเข้าชิงครั้งแรกของ Oliver Holloway เลยนะหลังจากผ่านมาแล้วทั้งหมด 5 ปีซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีที่ 6 นะครับและในนัดชิงปีนี้โอลิมปิกลียงพบกับลองนะทีมเก่าของ Holloway ซะด้วยและนี่ก็เป็นเส้นทางของทั้ง2ทีมนะครับในการเข้าสู่นัดชิงส่วนนี้ก็จะเป็น line up ของทางโอลิมปิกลียงนะครับเกมนี้ Holloway ก็หน้าเป้าเช่นเดิมและนี่ก็คือ line up ของลองก็ตามนี้เลยนะครับมาเรามาคว้าแชมป์แรกของ Oliver Holloway กันเลยดีกว่าเริ่มเกมมา Holloway ยิงให้ลียงขึ้นนำไปก่อนหลังจากเริ่มมาเพียง 6 นาทีแรกเท่านั้นเอามาให้ได้แชมป์แรกของ Holloway แต่จากนั้นอยู่ดีๆนักเตะของลองก็หลุดมายิงตีเสมอซะงั้นขอเกมง่ายๆบ้างไม่ได้หรือไงเนี่ยโอ้โหยิงนำได้ก็ตามมาได้ตลอดนะแต่ Holloway ก็มายิงขึ้นนำอีกครั้งจนได้นะครับคือเอาตรงๆเลยนะเกมนี้น่าจะยิงกันเยอะพอสมควรเลยเพราะหลังรั่วทั้งคู่นะครับถ้าดูจาก 3 ลูกนี้และก่อนจะหมดเวลาครึ่งแรกลองเกือบมายิงตีเสมอได้แต่โชคยังดีนะครับลูกนี้ไปชนเสาเสาช่วยเอาไว้พอเข้ามาในครึ่งหลังก็มาโดนจนได้นะครับลียงลองตามตีเสมอมาเป็น2-2แล้วและจากนั้นก็มีจังหวะที่ลียงเกือบทำประตูได้นะครับแต่ดันยิงปาดหน้าประตูไปซะงั้นและเข้าสู่ในช่วง 90 นาทีไทเลอร์มอร์ตันก็มายิงให้ลียงขึ้นนำจนได้คือลูกนี้พยายามยิงกันอยู่2คนนะครับแต่ก็มาจบที่ไทเลอร์มอร์ตันทำให้ปีนี้โอลิมปิกลียงคว้าแชมป์บอลถ้วยของฝรั่งเศสไปและยังเป็นแชมป์แรกในอาชีพการค้าแข้งของ Oliver Holloway อีกด้วยนะครับมาจนได้นะแชมป์แรกหลังจากผ่านมา 5 ซีซั่นซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นที่ 6 เข้าไปแล้วนะเฮ้ยอันนี้เหมือนจะคว้าแชมป์คล้ายๆพ่อเขาเลยนะครับ Jamie Holloway แชมป์แรกของ Holloway เป็นตอนอยู่กับแมนยูนะครับแถมเป็นด้วยคาราบาวครับเป็นบอลถ้วยเหมือนกันด้วยนะตรงนั้นเป็นปีที่ 5 ในอาชีพการค้าแข้งของ Jamie Holloway แต่ Oliver มาได้ถ้วยนี้ในปีที่ 6 ของเขานะครับในอาชีพการค้าแข้งแถมหัวโล้นเหมือนกันด้วยอันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเหมือนกันนะแต่ว่าน่าจะติดทีมชาติพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าช่วง Jamie Holloway ติดทีมชาติก็โกนหัวโล้นเป็นสิริมงคลสักหน่อย Oliver เห็นพ่อทำก็เลยทำตามแล้วก็มาได้ถ้วยช่วงนี้พอดีเอาเป็นว่าแชมป์แรกมาจนได้นะครับถึงมันจะไม่ได้เป็นถ้วยใหญ่อะไรมากแต่มันก็คือความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งเลยในปีนี้ส่วนผลการแข่งขันอื่นๆนะครับในปีนี้ลียงจบอันดับที่ 2 ห่างจากที่ 1 อย่างปารีสถึง 14 แต้มเลยและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นดอร์ทมุนด์นะครับโหนี่เราแพ้ทีมแชมป์นี่หว่าเอาเรื่องนะเนี่ยตบมาดริดไป 3-1 เลย แต่เอาจริงๆเกมที่ลียงเจอกับดอร์ทมุนด์มันก็ค่อนข้างจะสูสีกันพอสมควรเลยนะ มันอยู่ที่ Holloway ด้วยแหละจบสกอร์ไม่ได้เองนะครับ แต่มันก็จบไปแล้วนะครับ สุดท้ายดอร์ทมุนด์ก็ได้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปในปีนี้ ก็จบไปอีก1ซีซั่นนะครับ Holloway ก็คว้าไปได้1แชมป์ซึ่งนี่ก็จะเป็นแชมป์แรกของ Holloway อีกด้วย และปีนี้ Holloway ก็มาเป็นดาวซัลโวอีกนะ 2 ปีติดเข้าไปแล้วเดมเบเล่อยู่อันดับที่ 5 เลยนะครับปีนี้สงสัยจะเริ่มโรยลาแล้ว แถม Holloway ยังเป็นดาวซัลโวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยนะยิงเท่ากับเกียวเคเลสเลย แต่ไม่ได้แชมป์พอมาเข้าสู่ช่วงท้ายซีซั่นถึงเวลาที่ Holloway จะต้องตัดสินใจว่าจะอยู่กับโอลิมปิกลียงต่อ หรือย้ายออกจากทีมนี้ไป ซึ่ง Holloway ก็ได้คิดเอาไว้แล้วว่าเขาต้องการจะกลับไปเล่นที่บ้านเกิดของเขาที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะ เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง หลังจากที่ไปได้ไม่ดีกับแมนยูเมื่อตอนยังหนุ่มๆ ซึ่งปีนี้ก็มีทีมที่สนใจในตัว Holloway อยู่หลายทีมเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมในลีกฝรั่งเศสนี่แหละนะครับ ก็จะมีเป็นแบรนด์เซนเอเตียน แล้วก็ลอริยองนะ แต่มีทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่อยู่ในอังกฤษ และก็สนใจในตัว Holloway ลูกชายตำนานคนนี้นะ นั่นก็คือ Nottingham Forest นั่นเอง ซึ่งในปีนี้ผลงานของ Nottingham Forest ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ จบอันดับที่ 6 ในลีก ปีหน้าขั้นต่ำก็ได้ไปเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ ซึ่งจะมีโอกาสได้ไปเล่นยูโรป้าหรือเปล่าก็ค่อยดูกันอีกครั้งนะครับ อาจจะมีทีมได้แชมป์อะไรสักแชมป์แล้ว Nottingham Forest ได้ไปเล่นยูโรป้าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ ซึ่งถ้าอยู่กับโอลิมปิกลียงต่อก็จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ แถมที่ย้ายไป Nottingham Forest ก็ไม่ได้เป็นทีมใหญ่ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้แล้วอะทีมใหญ่ไม่ใหญ่ Holloway แค่อยากกลับบ้านไปอยู่กับพ่อนะ งั้นเรามาดูกันต่อในคลิปหน้านะครับว่า Holloway จะสามารถโชว์ฟอร์มเทพในพรีเมียร์ลีกเหมือนตอนที่เล่นอยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสได้หรือไม่ ไว้รอติดตามชมกันในคลิปหน้าเลยนะครับ